สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเปรมอาชีวะทัวร์ลงนะครับ
ครับผม
เจอกับ
หมัดครับอาชีวะทัวร์ลงนะครับ
ผมเปรมนะครับอาชีวะทัวร์ลง
อ่า
วันนี้เรามีโอกาสได้มาสัมภาษณ์พวกพี่ๆเทคโนโลยีนะครับ ใน gen ที่ว่าเป็นยุค เก้าสิบ ตั้งแต่ปี สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า อะไรเงี้ยลงมาครับ แล้ววันนี้เราก็ขอบคุณพี่ๆที่ให้เกียรติพวกเรามากนะครับ
โอเคครับอ่าก่อนอื่นก็ขอพี่ๆเทคโนโลยีทุกคนแนะนำตัวนะครับว่าอ่า เรียนชื่ออะไรครับ เรียนรุ่นอะไรเช้า รุ่นเท่าไหร่ค่ำรุ่นเท่าไหร่แล้วก็กลับบ้านสายอะไรกันนะครับขอเริ่มต้น
ขอเริ่มจาก
พี่คนแรกกันนะครับ
สวัสดีครับ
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 ชื่อตั๊กครับ เรียนเทคโนโลยีศิษย์รุ่น ศูนย์เจ็ด ครับ
ศูนย์เจ็ด
อยู่สายเกษตร
สายเกษตร
ครับผม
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 ก็
เช้าเช้า
เช้าเช้าครับ
โอเคครับ
ศูนย์เจ็ด
ครับผมต่อไปเลยครับพี่พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพรดุสิตศูนย์หกครับ จียี่สิบหกเกษตรครับผม
ที่เกษตร
รอบค่ำครับ
รอบค่ำนะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่
ผมหนึ่งดุสิตสิบเอ็ดภาคเช้า แล้วมันย้ายมาลงค่ำตอนสิบสอง
ครับ
อ๋อครับ
สายอะไรครับพี่
เกษตรยี่สิบหกครับ
สายเกษตรยี่สิบหกครับต่อไปครับ
สวัสดีครับ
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 ครับดุสิตศูนย์หกสายมีนบุรีบางชันครับ
มีนบุรีบางชันรุ่นเท่าไหร่ครับพี่
รุ่นหกครับ
รุ่นหกเช้าค่ำ
เช้าครับ
เช้า
ค่ำลงค่ำปวสรุ่นสอง
ครับ
ครับ
ต่อไปเลยครับพี่สวัสดีครับ
ครับ
ชื่อต้อมครับเรียนรุ่น ศูนย์สองภาคค่ำครับ อยู่ จี ยี่สิบหกครับ เกษตร
ขอบคุณมากครับอาเชิญ
สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับเรียนศูนย์แปดค่ำครับสายเจเอสครับ
ครับผมต่อไปครับพี่สวัสดีครับ
อาพี่เชิญครับพี่
สวัสดีครับ ชื่อแอดครับ เรียนภาคค่ำศูนย์สองครับ
ภาคค่ำศูนย์สองนะครับ
อ่าเชิญพี่เสื้อแดงครับ
สวัสดีครับ ผมบอยครับ เรียนสิบศูนย์ห้าครับ สายสามสี่ครับ
โอเคครับ ต่อไปแล้วครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โต้ตีโอรุ่นศูนย์สองครับครับ ปีสามสี่สะพานใหม่ครับ
ขอขอนิดนึงครับพี่ตีโอบนี่คืออะไรครับ
ไปเจอแก๊งนึกว่าสอนอที่บางเขน
อืม
ก็ลงไปนึกว่านึกว่าเป็นสอนอที่ไหนได้เขาจะมาเที่ยวที่ปอกุ้งเผาหลักสี่
อ่ะครับ
แก๊งแก๊งภาคอีสาน
ก็เป็นฉายาใช่ไหมพี่ตีโอบอ๋อ
ก็เลยโดนสอนอบางเขนล็อกไปที่
คือตรงตรงจุดนั้นเนี่ยวงเวียนบางเขนเนี่ยเป็นวงกลม
อ่าครับ อ่าครับผม
ใช่ไหมครับเสร็จแล้วเนี่ย
ใช่
เขาคนที่ที่ที่โดนที่จะโดนพวกเราทำเนี่ย
อ่าฮะ
ก็คือ หนีเข้ามาตรงกลางและเขาก็บอกว่าเฮ้ยตีอกก็คือล้อม
อืม อ๋อ
ก็เลย
อ๋อ
อ๋อมีมีหน้าที่มา
โอเคครับต่อไปเลยครับพี่สวัสดีครับ
โอเคครับครับเชิญครับสวัสดีครับ
ครับนี่ศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์เจ็ด
เช้าค่ำศูนย์สามครับ
โอ้ครับ
ครับอ่ากลับบ้านสายอะไรครับพี่
เอ่อยี่หกเกษตรครับ
ยี่หกเกษตรสวัสดีครับพี่ต่อไปเลยครับ
สวัสดีครับชื่อแจ๊คครับ
ดีครับ
ครับ
ภาคค่ำครับค่ำศูนย์สาม
ภาคค่ำ ค่ำศูนย์สาม
สายห้าเก้าครับ
กลับมาเก้า
นะครับ
ครับ
โอเค
ครับ
ผม
ครับ
ผมขอบคุณมากครับ
อ่า
อ่ามาทีนี้ผมก็จะมีคำถามมาเริ่มจากพี่คนแรกก่อน
เอาพอก่อนดีกว่าพอนึกออกเลยพอเล่าก่อนครับ
เอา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 พี่จบมาจากโรงเรียนอะไรครับตอนมัธยมเริ่มจากมัธยมดีกว่า
จบมาจากเอ่อลาดปลาเค้าครับ
ลาดปลาเค้าโอ
ลาดปลาเค้าพิทยาคม้
ครับผมแล้วมาแล้วก็มาต่อเทคโนโลยีเลยใช่ไหมฮะ
ตรงปวสครับ ครับผมเพื่อนแนะนำมา
อ๋อ อ่าฮะ ครับผม
เพื่อนแนะนำมาไม่เพื่อนได้ค่าหัวไหมพี่
ได้ห้าร้อย
อ๋อเหรอ
ตอนแรกไม่รู้เราเพิ่งรู้ตอนหลัง
ใช่ แต่ก่อนจะมีข้าวหัวแต่ก่อนจะมีข้าวหัว
พอพอเรา
อ๋อเหรอ
เราเรียนบ้างเราก็แนะนำเพื่อนบ้างเราได้ค่าหัวบ้าง
ใช่
อ๋อครับผม
ค่าหัวห้าร้อยสมัยนั้นเยอะนะ
เยอะเยอะ
เยอะเยอะเยอะเลยพี่โอ้โห
กินเหล้ากินเบียร์กัน
ก็อยากจะให้พี่แต่ละคนเล่าเรื่องคนละละสักหนึ่งเรื่องละกันความประทับใจนะครับอ่าอะไรก็ได้ สมัยเรียนไปกลับไปโรงเรียนกลับบ้านหรือตอนไปคอนเสิร์ตหรือตอนไปเที่ยวไปรับหญิงหรืออะไรก็ได้ครับเหตุการณ์ประทับใจใน
เอาเอา เอาเอาเริ่มจากพี่ตั๊กก่อนเลยพี่ตั๊กได้ไปคอนเสิร์ตไหนมาบ้างครับ
มีไหมเหตุการณ์ประทับใจครับพี่
มีไหมเหตุการณ์ที่ประทับใจเลยแบบคอนเสิร์ตเนี้ย
ประทับใจเหรอ
อ่าขอสักเรื่องหนึ่งพี่อะไรก็ได้ครับ
ดูแล้วแบบว่าแบบ มันๆเลย
ประทับใจก็
อืม
เกือบทุกงานนะพี่
มันประทับใจมากแล้วนั่นแหละ
ตั้งแต่ตั้งแต่เจ็ดสี
โอ้เจ็ดสี
เจ็ดสีแล้วมา
เจ็ด
เมอร์รี่คิง
ครับ
อืม
แต่ชอบชอบเมอร์รี่คิงมากกว่า
อ่ะงั้นผมขอเมอร์รี่คิงเลย
เออมาริคิงเลย
เมอร์รี่คิงก็
เออที่ดังก็เลย
งานเมอร์รี่คิงนี่คอนเสิร์ตใช่ไหมพี่
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
ใครมา
คอนเสิร์ต
วันวันอาทิตย์
เล่นครับ
จำไม่ได้คอนเสิร์ตใคร
จำไม่ได้ อ่า วันนั้นได้เจอกับเพื่อนเพื่อนบ้านอะไรบ้างครับเจอเพื่อน
เหตุการณ์เป็นไงครับพี่
มี
เพื่อน
เจอ
คาราบาวไง
บ้าน
เพื่อนบ้านก็
ใช่ป่ะ
เอ่อเทคโนนะครับ
อ๋อที่เจอกัน
ก็
ที่ข้าม
ประจำไป
เจอประจำ
วิ่ง
ไม้เบื่อ
เจอ
ข้าม
ไม้เมากันอยู่สมัยนั้นโอเค
ประจำ อ่าใช่
วิ่งข้ามมาจากฝั่งนู้นเพื่อ
โอ
แล้วมันเป็นยังไงพี่เหตุการณ์นี้
้
แล้ว ไปก็นำนำผู้รุ่นน้องไปเพราะมารอที่มาพวกรอพวกรอบข้ามเขานี่
เรา เราเบียร์
อ่า
แหละ
เยอะเลย
ครับครับ
ก็ไม่มาสักทีก็ผมก็นำนำไปไปกัน
รวมตัวรวมตัวที่ไหนพี่ก่อนอื่น
สามสิบคนได้มั้ง รวมที่เกษตร
รวมที่เกษตร
อ่าครับรวมที่เกษตรแล้วก็ รอรอบค่ำไม่มาสักที
เรานี่
อืม
อ่างานก็จะเริ่มแล้วไป
นี่เอาเรื่อง
พาลูกน้องไป ไปไม่ประมาณสามสิบคนได้
อะไรนะ
ครับ
ไปถึงก็อยู่ในฮอ
อยู่ในหอ
กระจุกหนึ่งของเรา
อ่าครับครับ
ที่เหลืออีกครึ่งฮอของเขา
โอ้โห
เป็นไงพี่บรรยากาศ
ใกล้
เป็นไงพี่บรรยากาศคุกรุ่นดีไหม
วันนั้นใจตก ตกถึงตกเลยว่าฝั่งนู้นเขานับเลยเขานับหนึ่งสองสาม
อ่าอ่าอ่า ครับ
แล้วเขาเฮมาเฮมาหาเรา
อ่าฮะ
แต่เราไม่เป็นรุ่นพี่
อ่า
เราไม่ถอย
เราถอยไม่ได้ละเราถอยไม่ได้ละเราต้องยืนละ
แต่รุ่นน้องบางคนก็ไปอยู่หน้าประตูแล้ว
มันมันมีมันมีอันนี้มันมีมันมี
ลอยป๊อก
แต่
เข้าใจ
จังหวะดี
อ๋ออยู่
ครับ
ข้างๆ
สอหอมาพอดี
อื
มาปาพวกเขาก็
ม
ถอยไปถอยหลังไป
ครับ
วิ่งถอยหลังไปพวกเราก็ดีใจ ตบมือเฮกันว่าเรามาน้อยอ่ะ
<laughs> เข้าใจพี่เข้าใจในความภูมิใจ
คือความภูมิใจของเรา
ในฮอนะพี่นะ
ของเรา
ในฮอเลย
อ่าคอนเสิร์ตจบไหมพี่จบ
จบจบ
แล้วออกมาข้างนอกนี่มีเหตุการณ์อีกไหม
แล้วก็ สักพักนึงก็รอบค่ำชอบมาทีหลังไม่รู้เป็นไรกัน
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องต้องระวังระวังต้องระวังใช่ไหม
ชอบชอบมาทีหลังอ่ามาทีหลังก็จบ
จริงจริงจริงอย่างนี้
โอ้ปล่อยให้เราชน
เราใช้
ใช่
น้อยหน้าไปก่อนถูก
โทร
เราก็โอ้
ไหม
เมื่อก่อนเราไม่มีโทรศัพท์ไง
นี่ชื่น สบายใจแล้วรอบค่ำมาแล้ว
ใช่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 
อ่านี่คือความประทับใจอย่างหนึ่ง
ครับแล้วเราตอนคอนเสิร์ตเลิกกลับบ้านก็ไม่มีเหตุอะไรพี่
จะมีครับ
ผมว่าเขาดักแน่เลยผมเดา
อ๋อ
ก็เราออกก่อน
อ่
อ่า
พอเราส่วนว่าเรามาน้อยเราออกก่อน
า อ๋อ อ๋อสรุปว่าพี่เนี่ยไปดักเขา
อ่าลองล่างก่อนเรามาน้อยเราก็ต้องลองล่างก่อน
<laughs> อ่าถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องอันนี้
พี่ไปรอเขาเลย
ก็ลงก่อนไปลองล่าง
แล้วเขามาไหมเขาก็ลงตาม
อ่า
เขาลงตามมาเรื่อยๆก็ก็เล่นกันในห้างก็มี
มา
อืมปะปาย
อ๋อ
เล่น
ไป
ปะทะ
ใช่
เรื่อยๆเนาะ
กันปะทะกัน
ใช่
อืม
แล้วก็แยกย้ายกันยังไงพี่มีกรรมการมาห้ามไหมหรือ
ไม่มีก็ตำรวจมาก็แยกย้ายกันไป
เอาแล้วก็กลับบ้าน
พอถึงหน้าห้างก็ ก็เล่นกัน
ครับคือต้องอธิบายก่อนน้องๆสมัยนี้อาจจะไม่ทันคอนเสิร์ตผมไปปลายๆนะผมเคยเที่ยวคอนเสิร์ตผมรู้อยู่
อ่า อ่า
มันจะเป็นวิถี
จริง
ออกก่อนออกหลัง
อ่า
อ่า
อ่าใช่
อ่า
ถูก
จากที่ไหนอะไรยังไง
อันนี้
จากที่ไหน
มันมันเกี่ยวตอนไปเนี่ยตอนไปเนี่ยต่างคนต่างไปแต่เวลาเลิกมันเลิกพร้อมกันเนี่ยประเด็นตรง
ใช่
และ
นี้มันจะมันมากหลายๆงาน
และอย่างมันอยู่ที่ยุทธวิธีที่เราจัดเราอยู่
สมัยก่อน
เรา
ตรงไหน
เราไม่มีโทรศัพท์
จะออกเราจะออกออกก่อนเพลงหนึ่ง
ถูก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 
อ่า
ออกก่อน
อันนี้พี่ตั๊กพูดถูกเลยต้องออกก่อน
พี่แล้วผมถามเลยดิแล้วถ้าเพลงสุดท้ายเป็นเพลงโปรดอ่ะก็ต้องออก
แหมไปเรียกกูแบบพีคเลยอะ
ไม่บอกตำรวจ
พูดยากพูดยาก
เป็นผมนะพี่เดี๋ยวกลับมาฟังที่บ้านก็ได้
แต่ว่าเราต้องออกก่อนไม่ได้เพราะเราเราไม่ได้ถิ่นเราเราน้อยอ่ะ
อ่าถูก ไม่ใช่ถิ่นเราถูกครับอามาต่อด้วยพี่พร
ครับครับอ่าโอเค ต่อไปด้วยพี่พรครับ
พี่พรเลยครับ
ครับผม ก็ผมจบมาจากโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางเขน
ครับ รอสบ
นะครับ
รอสบ
ใช่รสบรุ่นสิบแล้วผมก็มาเข้าที่ดุสิตเลยเป็นลูกหม้อเช้าค่
ครับ
โอ
ำเหตุการณ์ที่ประทับใจก็คือวันนั้นไปไปดูคอนเสิร์ตปูแบ็คเฮด
้ ประทับใจ อ่ะ
ครับ
โอ้โหนี่สุดยอดเลยยุคนั้นก็สุดยอด
รู้สึกว่าผมไปประมาณสิบคนเอารถกระบะไปก่อนจะไปซื้อบัตรก็รวมเงินกันมาแล้ว
ครับครับ อ่า
ก็เข้าข้างห้างเลยเอารถจอดไว้ขึ้นไปถึงเจอสพนก่อนเลยโอ้โหเต็มกระไดเลื่อนไปหมดเลย
ครับ
ที่ไหนพี่
ที่ไหน
ที่อิมพีเรียลลาดพร้าวครับผม
อีมิเลอร์ลาดพร้าวไปกระบะด้วย
โอ้
ไปกระบะแต่ว่าพวกโรงเรียนผมเนี่ยกำลังนั่งรถมาคือรวมเงินให้ผมเนี่ยไปซื้อบัตรก่อน
อืมอืมอืม
ยังไม่ได้ได้ซื้อเลยก็โดนก็เล่นกันตรงกระไดเลื่อนไง
ครับ
ก็มันก็ประทับใจนะเพราะว่าพวกผมไปน้อย
อ่าฮะ
แต่ว่า
เล่นกันตรงบันไดเลื่อน
อ่าเล่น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 กับช่างศิลป์ช่างศิลป์
แต่แต่ดันไปเจอของเขาชุดใหญ่เจอกับเขาชุดใหญ่มาพอดี
ใช่ใช่ใช่ครับผมก็
อ๋อ
โดนทีทไลท์อ่ะก็วิ่งกันกระเจิง
เพราะว่า เพราะว่าพี่พรไปกระบะก่อนแต่ครั้ง
ใช่
อืม
นั้นน่ะที่ว่า ทางสองทางศิลปะเขาอาจจะนั่งรถเมล์มาเต็มกราฟเลยถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับเขาเดินวนอยู่ข้างในเลยจังหวะว่าผมอ่ะเข้าไปกะจะซื้อบัตรแต่
ผมอืม
ผม
ไม่ทันได้ซื้อ
ผมว่าพี่ไม่ได้ไปซื้อบัตรพี่ไปปูทางนะไปกระบัง
ไม่กลัวจะไปโฉบหญิงก่อนนะสิ
เออ
ก็มีบ้างก็มีบ้างเลยโดนก่อน
ก็ต้องมีแบบ
ก็ปะทะกันในห้าง
ใช่ปะทะกันในห้าง
แต่ไม่ได้เข้างานเลย
ไม่ได้เข้างานครับผม
ไปสอนอต่อ
แล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้ไปสอนอทันผมโดนด้วยเดินเดินกำลังจะเดินลงไปของเรากำลังเดินเข้ามาโดนเล่นแล้วโดนสอนอเล่นแล้ว
อ่า โอ้
อืม
ก็เลยออกข้างห้าง
ออกข้างห้างแล้วก็
ใช่แล้วก็กำลังจะวกกลับไปเพื่อดักรอเขาหน้าหน้าใจคา
เพื่อเพื่อขออีกรอบนึงเพื่อคาใจว่างั้นคาใจขออีกรอบอ่ะ
ก็ไม่คาใจนะมันเป็น
อ๋อต่างคนต่างไป
ใช่ต่างคนต่างไปก็ตำรวจตั้งด่านก็เลยต้องถอยหลังกลับมา
อ๋อ อ่า อ๋อครับ
งานนั้นก็เลยไม่ได้มีอะไรก็เลย
ผมก็เลยนึกว่า
ออกข่าวไหมพี่งานนั้น
แต่
น่าจะออกข่าวนะครับใช่รู้สึกว่าน่าจะเป็นปีสองพันห้าร้อยสิบ
ใช่ไหม ใช่นอนนอนกันหน้าห้างเยอะนะอันนั้นที่ตีหลังเรียนปะ
น่าจะใช่นะเพราะว่ามีโดนจับหน้าชายคาพระกายเต็มเลย
ที่ที่บางเคยโพสใช่ปะอันเดียวปะ
อันนั้นปีสี่สองนะเพราะว่าผมเรียนปีสาม
อ่านั่นแหละช่วงจะประมาณปีนั้นเพราะผมเรียนรอบข้ามปีสี่
อ๋อ
น่าจะติดต่อกันใช่
น่าจะติดต่อกัน
ที่ที่นอนหรือแต่งเกงยีน
ครับ
ที่นอนหรือแต่งจริง
น่าจะใช่น่าจะใช่หน้าหน้าชายคาพระกายอ่ะ
น่าจะใช่
ครับ
นั่นแหละคือโดนทีละไลท์แล้วก็โดนคัตเตอร์ด้วยโดนหลายคน
อ๋อ แสดงว่าไม่เจอผมว่างั้นเถอะ
ไม่
อาจจะจำไม่ได้อาจจะจำไม่ได้
เพราะตอนนี้วันนั้น
อาจจำไม่ได้
อาจจะจำไม่ได้อาจจะยังไม่รู้จักกันตอนนั้นเรายังไม่เข้าใจ
ประทับใจก็คือ เราเราไปน้อยไงคือ
ครับ
เราไม่กะว่าจะเจอใครเลยโอ้โหโดน
อ่า น่าจะเป็นชุดแรกน่าจะเป็นชุดแรก
ก็จำเลยจำ
พี่ทอมคอนเสิร์ตอิมพีเรียลลาดพร้าว
ใช่
แบ็คเฮดมา
แจ็คเฮดครับ
พี่คิดว่าจะไม่เจอใครจริงเหรอ
ไม่ใช่ช่วงนั้นมันยังเช้าอยู่มันแค่สิบโมงกว่าเอง
อ๋อ
อ่าฮะ
เพราะว่าคอนเสิร์ตมันจะเล่นตอนเที่ยงโอ้โหนี่เล่นมากันก่อนเต็มห้างเลย
ไม่คิดว่านักเรียนตื่นเช้าป่ะ
ก็ไม่ทราบ
ของเราแหละ
แต่อย่าลืมนะ
ของของเราอยู่แล้ว
ใช่เยอะมากวันนั้นอ่ะ
มัน มันก็จะไม่ได้ยึดครองโดยตรงนะตั๊กเพราะว่าส่วนใหญ่ของผมก็จะอยู่เดอะมอลล์เจ็ดซะส่วนใหญ่
ใช่เดอะมอลล์ก็แถวนั้นก็
แต่แต่มันจะใกล้หน่อยแค่นั้นเองเพราะมันจะมีสายพวกสายเก้าสองมันจะวิ่งเส้นนั้นอยู่
อ่าใช่ อ่าใช่
ผมก็เลย
ก็วิ่งลงบันไดแทบไม่ทันอ่ะเพราะเขาเยอะมากเลย ไม่ทันตั้งตัว
ก็ก็จะมาชุดใหญ่ของผมก่อน
คือเจอปะทะกันโดยไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ครับเข้าใจเออ
บนกระไดเลื่อนเลยเขาตีผมด้วยเนี่ยทีสไลด์ก็เอามือรับแล้วก็ดึงคืน
ครับ อืม
แล้วก็เหวี่ยงวิ่งหนี มันเยอะ
นะเป็นเหตุการณ์ประทับใจครั้งหนึ่งที่ได้ปะทะกันนะ
ไม่ไหวไม่ไหว โดนโดนครับผมอ่าโดนน่วมท่วมตัวเลย
โอเคเราก็มาต่อกันที่
อ่าพี่คนนี้ครับ
ที่
ครับ ชื่อหนึ่งนะครับมาจากโรงเรียนสารวิทยาตอนมสาม
ครับ
ครับผม
แล้วก็มาเรียนดุสิตเลยครับพี่
แล้วก็มาเรียนดุสิตเลยครับ
ห้าปีไหมพี่ห้าปีไหม
ห้าปีครับจบปวสครับผม
โอ้โห ไม่ได้เลย
มีเหตุการณ์อะไรประทับใจบ้างไหมครับพี่
ในคอนเสิร์ตสวนลุม
ก็เคยไป สวนลุมครับครับผม
ใช่ไหมเมื่อกี้เห็นเออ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 ไหมครับผม
ใช่ แล้วก็
เนี่ย
ก่อนที่ไปเนี่ยคือนัดรวมตัวกันหน้าแฟชั่นก่อน
อ่าครับ
แล้วก็เหมารถเมล์มาสามคัน
อือฮึครับผม
ครับผมมีรวมทุกสายมาหมด
ไอ้นี่โลก
โอ้
เด็กดุสิตมาหมดครับ
ครับ
เช้าค่ำมาหมด
รถเมล์นี่เหมามาหรือพี่เข้ามา
อ่าอ่าแล้วเข้าไปในงานเนี่ยพี่เข้ากันทางฝั่งอะไรนะมัด
โรงเรียนดุสิต โรงเรียนมสองเราขอไปติดก่อน ทั้งกระเป๋าไม่รู้ไหน
ฝั่งเขาเรียกกันฝั่งอะไรนะบอลไก่
บอลไก่
กับฝั่ง
พี่ดุสิตอ่ะผมไปผมไม่เจอผมไปด้วยนะสวนลุมอ่ะผมอยู่ปีหนึ่ง
ครับ
ผมไม่เจอพี่ดุสิตผมว่าพี่ดุสิตน่าจะไปสายงานนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
ไปช้าไม่ไม่น่าผมเดาไม่น่าจะเข้าได้เข้างานมั้ง
ไม่ได้เข้าครับ
ใช่ไหมครับน่าจะเจอก่อนเพราะผมไปผมออกจากบ้านตั้งแต่เที่ยง ผมมาไปถึงหน้างานสี่ห้าโมงก็เขาเล่นข้างในฟุ้งแล้วพี่
มี แต่มีรูปในงานอยู่อยู่นะ
ใช่
อ๋อมีมีใน
มีมีที่เป็น
มีครับ
งานอยู่
เป็นบางกลุ่มที่เข้าไปตีกับมินโปอยู่ข้างใน
ใช่
แต่
ใช่ใช่
อ๋อ
ว่าพี่พี่ไม่ได้ไปแต่ว่าเห็นรูปอยู่และก็เห็นน้องเล่าให้ฟังอยู่
ใช่ เพราะว่ามัน เพราะว่าวันนั้นอ่ะมันมีบางกลุ่มที่ปะทะกับดุสิตอยู่ฝั่งถ้าฝั่งจะไม่ผิดนะถ้าหันหน้าเข้าเวทีจะอยู่ฝั่งทางริมทางนู้นฝั่งขวามือ
ว่าเขา อันเนี้ยเราไม่รู้แต่เราเห็นในรูปไงว่า
เพราะว่า
น้องเอามาให้ดู
ตอนนั้นวันนั้นผมก็อยู่ในเหตุการณ์แต่ผมอยู่ทางฝั่งด้านหลังอยู่อีกฝั่งหนึ่งอยู่กับฝั่งมินโปผมไปกับพวกอ่าเจ้าเหน่งเขานั่นแหละอ่า
อยู่กับพวกมินโปใช่ไหม อ๋ออ๋อ
แต่ผมอยู่ฝั่งนี้แต่ผมก็บอกว่าน้องก็มาบอกว่าอ่ะมีเทคโนโลยีทางนู้นนะบอกอ่าโอเคดูก็ดูกันไปแค่นั้นเองแต่ผมจะอยู่ฝั่งนี้
อ่า แต่
อ่ะแล้วทีนี้เราจะเข้าเรื่องละ
ครับ
ว่าในงานในงานได้เข้าไหมครับ
คือผมไปรถเมล์คันแรก
โอ้โห
ไปถึงหน้าธนาคารเลย
ครับ
อ่า
หน้าบางเก่า
โดนจับก่อนเลยครับ
เอาเหรอ
คันแรก
โอ้โหแจ็คพอตมากไง
คันแรกโดนจับผมนั่งปุ๊บคันสองมาผมก็ฝักมือเรียกเพื่อน
อ่า
ไม่มีใครทักผมเลยเดินผ่านเฉยเลยตำรวจล็อกพวกผมอยู่
ทักมาทักมาโดนโดนอีกครั้งหนึ่งอีก
โอ้ไม่ ไม่รู้จักกันเลยว่างั้นในวันแรก
ทำทำไมถึงไม่จอดหน้าธนาคารตึกนั้นนะครับตึกตึกที่ออกข่าวใช่ไหมที่ที่เล่นกับกรุงเทพช่างกลใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับผม
ตรงนั้นเนี่ยผมเคยอยู่แถวๆนั้นตรงนั้นยังไม่ถึงบอยังไม่ถึงสวนลุมนะครับ
อ๋อ
ครับ
มันจะต้องแล้วก็เลี้ยวแยกเข้าไปมีแยกแล้วเลี้ยวเข้าไปเป็นถนนเป็นถนนอีกฝั่งนี้เป็นสอนอเป็นสวนลุมฝั่งนี้เป็นสวนลุมที่เขาวิ่งกัน
ครับ
ทำไมถึงไม่จอดตรงนั้นนะพี่
คือจอดแล้วก็ ลงเดินเนี่ยครับเพราะว่ารถมันติดมากแล้วก็
อ๋อ
อ๋อก็คือจอดลงแล้วก็ชักจะทับแถวเดิน
อ๋อ
ใช่ครับผม
ทีตำรวจมันเยอะเขาก็เลยค้นก็เลยจับ
ใช่ครับผม
แต่ที่พี่เขาไปเขาน่าจะไปเส้นเดียวกับผมแหละแต่พี่เขา
อ๋อ
ครับ
ไปหลังผมเยอะไง
ครับ
โหแต่วันนั้นรถติดมากจริงๆผมก็
ใช่ครับ
เราไปถึงกี่โมง
รู้สึกเลยเพราะผมยังลงเดินจากตรงไอ้เขาเรียกอะไรนะใต้ทางด่วนอ่ะ
ไปถึงประมาณ
ครับ
มันจะถึงก็โอ้โหก็
ห้าโมง
ไปถึง
ห้าโมงหกโมง
นานอยู่ก็ไกลอ่ะ
ไปถึงห้าโมงหกโมง
เพราะว่าตอนเห็นพี่เอตาสิงห์ในคลิปอะที่เล่นกันอะ
ใช่
ดึกแล้ว
ช่วง
ดึกแล้ว
ดึกแล้ว
ดึก
ใช่ครับ
ใช่
แล้วโอ้ย หลังจากงานจบแล้วอ่ะที่ว่ามั่วกันไปหมดเลยฮะ
ใช่ แตกกระจายกันไปไหนตอนไหนเราก็หาเพื่อนไม่เจอมั่งผมก็เลยไม่มีอะไรมากผมก็เลย
ครับ
นั่งรถกลับหาเพื่อนไม่เจอไม่รู้ไปไหนกันหมด
อ๋อ
โดนตำรวจจับ
นี่แหละนี่นี่คือการ
หมกหมก
โดนโดนจับแล้วเขาก็ปล่อยครับผม
การเอาตัวที่ดี
ปล่อยเสร็จแล้วก็ได้ปะทะใครก่อนไหมพี่
จับแล้วก็มีชุดหลังๆนะที่ผมทักอ่ะเขาว่าเข้าไปเล่นอยู่ข้างในงานกันหมดใช่ครับ
อ๋อเขาเข้าไปไปไปซัดกันอยู่ในงานอืมเห็นไหมอดอดมันเลยเห็นไหม
ใช่ครับผม อดเลยครับ
ไปก่อนโดนก่อนนะ
ไปชุดแรก ใช่ครับ
ไปก่อนโดนก่อน
อันนั้นอันนั้นถือว่าเป็นถือว่าเป็น
โดนล็อกนะไม่ใช่โดนเล่น
โดนไม่ได้โดนจับ
ถือว่าเป็นมหกรรมคอนเสิร์ตเอ่อสุดท้ายเลยมั้งใน
อ่า
ใช่
ใช่ไหมใน
กรุงเทพ
ใช่
กรุงเทพจริงๆครับ
แล้วก็ไม่มีอีกเลยปีคอนเสิร์ตที่แบบผมผมผมไปนะผมพี่เชื่อว่ามันมันเกือบไปร้อยโรงเรียนเนี่ยย่านเนี่ยกรุงเทพและปริมณฑลทั้งหมดมา
จะบอกว่าฝั่งคนก็ข้ามมาเยอะหลาย
ใช่
ใช่ครับ
โรงเรียนอยู่
อะไรที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นครับผมไปตั้งแต่สนาม
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ราชสิทธิ์
หลวงแล้ว
โอ้โห
กรุงธนมาหมดแต่พี่เห็นแล้วแต่ไม่ได้ไปแต่
ครับใช่
เอาง่ายๆเลย
ว่าพี่เห็น
ก็เพราะฟรีคอนเสิร์ตนี่แหละ
ที่ผม
อ่าใช่
ร้องคอนเสิร์ตจัดห้าร้อยเด้
อาจจะน้อยลงน้อย
น้อยลง
<laughs> น้อยลงน้อยลงน้อยลง
น้อยลงแน่
พี่ผม
อ่าต่อไปพี่ตั๊บ
พี่ตั๊บครับพี่ตั๊บอ่าพี่ตั๊บนี่ต้องพิเศษนิดนึงครับใส่ไข่เลย
ครับ คือ เอ่อจบมัธยมมาจากโรงเรียนบางชัน
<laughs> ครับผม
บางชันแล้วก็ไปสอบช่างมินก่อน
ครับ
อ่า
ด้วยความที่เราเรียนสายอาชีพมาตั้งแต่มัธยม
ครับ
ก็เลยไปสอบช่างมิน ไปสอบก็คิดว่าอยากจะได้ช่างไฟ
พศอะไรพี่ที่ไปสอบช่างบินตอนนั้น
สามสามแปด
ปีสามแปด
ใช่
อืม
เราไปสอบ คือผลออกมาคือไม่ได้ทั้งคู่กับเพื่อนไม่ได้เลย
ครับ
อ่าฮะ
เพราะเพราะข้อสอบที่ออกเรารู้แล้วว่าเราไม่ได้เรียนมา
ครับ
ครับ
อ่ามันเป็นข้อสอบอ่าพอเราไม่ได้ปุ๊บเพื่อนชวนไปเรียนมัธยม เบญจมะ
ครับ
ก็คือไป
ต่อมปลายเหรอพี่
ตอนแรกตอนแรกไปเรียนมัธยมก็วันนั้นไปเดินแฟชั่นนั่งคุยกันว่าเออว่าสรุปเราไปมัธยมดีกว่าแต่เราอ่ะไม่อยากไปมัธยมเพราะว่าคิดว่ามัธยมต้องไปต่ออะไรอีกเยอะแยะ
อืม ครับ
อ่าครับครับ
คือกว่าจะได้ทำงานอ่ะถ้าเราเรียนปวชเราอาจจะทำงานได้เลย
อ่า
ครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
มีระบบทวิภาคีอะไรตอนนั้นนะ
ใช่
ครับ
นะ
ครับใช่
ใช่ใช่
อ่า
ใช่ใช่
ใช่
เราคิดอย่างนี้
ทวิภาคีคือ ดี วี ทีทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย
ใช่ แต่เราอ่ะกับเพื่อนเราอ่ะสนิทกันมากไกลหน่อยหน่อยหน่อยศูนย์หกคือสนิทกันมากก็คิดกันจน
ครับ
จะกลับบ้านนั่งอยู่หน้าหน้าแฟชั่นกำลังจะกลับบ้านรถเมล์มาจอดปื๊ด
อย่าบอกว่าเห็นตรง
ข้างรถเมล์
นั่นไงผมว่าแล้ว
เทคโนโลยีดุสิต
โอ้โห
เราบอกเฮ้ยชื่อมันเฟี้ยวว่ะ
อ่า
ซึ่งจริงๆดุสิตกับบางชันเนี่ยมันใกล้กันมากนะแต่เราไม่เคยรู้จักโรงเรียนนี้มาก่อนเลย
ใช่ ครับ
อืมครับครับ
เราเพิ่งเห็นปุ๊บไอ้น้อยจดเบอร์ไอ้น้อยจดเบอร์ปุ๊บ จดเบอร์เสร็จปุ๊บโทร อยู่กมเก้า อยู่ซอยเป็นเฮ้ยมันใกล้ใกล้บ้านเรานี่หว่า
อ่า
อ่ะไปเว้ยวันแรกไปสมัครก่อนคนแรก ไปสมัครเสร็จปุ๊บก็กลับมาเพื่อนยังไม่สมัครเพื่อนจะไปสมัครมัธยม
ครับ
เราก็ไปล้างสมองมัน
ครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยชุดเฟี้ยวว่ะ
เราลมเราลม
รุ่นพี่แม่งเฟี้ยวว่ะตอนพี่ปูพี่ป๊อเจอโอ้โหแม่งยืนกันแบบว่าใส่เสื้อยีนใส่เกงยีนใส่แบบว่าโอ้โห
แต่ฟรีตาย
อ่
เฟี้ยวอ่ะ
ด้วย
าฟรีสไตล์ด้วย
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นั่นคือวันหยุดที่เราไปอ่ะคือวันหยุดแล้วเขาก็ใส่ฟรีสไตล์มาได้ใช่
อ๋อครับ
ถ้าคำเขาใส่ได้ฟรีตายเนี่ยถ้าเช้ามี
ไม่ไม่เรียนเช้า
ภาค
ช็อป
เรียนเช้า
เช้า
เช้ามีช็อป
ไปเรียนเช้าก็เลยมาคุยล้างสมองเพื่อนก็เอาเพื่อนไปสมัคร
เคยไปไหมพี่
อ่าแล้ว ไป
ถ้าพี่พี่ตั๊บถ้าพี่ตั๊บไปเรียนบล ใช่ไหม
ก็ก็จะ
ทรงพี่ต้องวิทย์คณิต แน่นอนเชื่อผม
เฮ้ยแต่จริงๆเรียนเรียนเก่งนะผู้วิทย์คณิตได้อยู่แต่ว่าด้วยความที่แบบว่า
ครับ ครับ
เราเรียนช่างไฟมาตั้งแต่มัธยม
อ่า
มัธยมอ่าอ่ารัฐบาลอ่ะ
วิชาเลือกเสรี
ใช่เราเรียนใช่เราเรียนช่างไฟมาเราก็เลยไปเรียนดุสิตก็เลยได้เรียนดุสิต
ผมเดาถูกไหมอ่า ครับ
ถามว่าคอนเสิร์ตประทับใจจริงๆจะไม่เรียกว่าประทับใจนะ
ครับ
จะเรียกว่าคอนเสิร์ตฝังใจ
ฝังใจ
อ๋อเอาอย่างนั้นก็ได้ครับอย่างนั้นก็ดีครับอ่า
เป็นคอนเสิร์ตฝังใจเลยคือด้วยความที่ตอนนั้นออกจากโรงพยาบาลมา
ครับ
เราก็ประมาณสองอาทิตย์ก็มีคอนเสิร์ตโลโซ
ครับ
อืม
เป็นอะไรที่ดังมากโลโซ
คอนโซลโลโซนี่ก็คือ
ที่เจ็ดสี
เจ็ดสี
ชื่ออ๋อที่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 เจ็ดสีคอนเสิร์ต
ที่เจ็ดสีคอนเสิร์ตโลโซ
ครับอัลบั้มอะไรพี่ตอนนั้น
อัลบั้มแรกเลย
อัลบั้ม
อัลบั้ม
เธอเธอเธออ่ะ
แรกแล้วโลโซ
แรกเลย
เธอเธอเธออ่ะโลโซ
ไซตี้เลยมั้ง
ใช่
ไซตี้อ่ะ
นะโลโซ
อ่
ใช่
ไซตี้โลโซไซตี้
คือ
า
อ่า
คือเป็นคอนเสิร์ตแรกที่ที่ที่เสกมาเล่นที่เจ็ดสีด้วยอ่าก็คือ
ครับ
พวกรุ่นพี่ก็เดินมาบอกเนี่ยว่าเออแบบเนี้ยนะเดี๋ยววันเสาร์นัดกันนะ
ครับ
มินลงมินแล้วก็ไปลงกันที่ที่เกษตรแต่ก่อนเนี่ยจะไม่มีโทรศัพท์เราก็จะใช้บอกต่อกัน
ครับ
รุ่นพี่เดินมาบอกให้วันเสาร์มีคอนเสิร์ตนะนี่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 อ่ะ ค่ำเขาก็จะติดต่อกันอยู่แล้ว
ครับ
อ่า
เราก็ไป กับเพื่อน ที่มิน ไปมินเสร็จก็มารวมที่เกษตร
ครับ
พอรวมที่เกษตรปุ๊บโอ้โหเยอะมากนะตอนรวมเกษตรนะเรายืนกันเต็มเยอะมากเลย
เยอะเยอะกว่างานอิมไหมพี่
อิม
อิมสามสิบ อันนี้น่าจะเยอะกว่า
เจ็ดสี่น่าจะเยอะกว่า
เจ็ดเจ็ดสีที่ไปเนี่ยประมาณ สองสองสองคันรถเมล์เต็มเต็มเลยน่าจะเป็นเกือบสองร้อยคนได้ชาวข้ามรวมกัน
อย่าบอกว่าไปเหมาอีกเหมือนงาน
ไม่เหมาไม่เหมา
จี้มา
ไม่จี้ คือรถมาปุ๊บเราขึ้นเลยเราดันขึ้นไปเลยคันแรกเอาคันแรกขึ้น
มีมีผู้โดยสารไหมพี่
มี
เขาลงเองอัตโนมัติ
ไม่ลงไม่ลงเขาก็นั่ง เราก็หนักอัดอัดอัดขึ้นไป
ประมาณว่าอัดกันขึ้นไปเลยไปให้หมดไปให้แน่นที่สุด
เราก็ไปลงตรงทางเดินที่ว่ามีรถจอดอ่ะ รถจอดแล้วอ่ะเราลง ลงลงเสร็จปุ๊บเราก็ลงมาชักแถวรวมกัน หมอผีก็เดินลงมาหมอผีนี่คือรุ่นศูนย์ห้าเขาจะเป็นคนคุมคันที่เราไป เราก็จะเป็นรุ่นพี่
ครับ
เราเราก็ ไปยืนซื้อน้ำกินสักพักมีคนตะโกนเฮ้ยอินมาเว้ยเขาลงจากรถมาเลยสายอะไรจำไม่ได้นะแต่ลงจากรถชักแถวมาเลยประมาณสี่ห้าคน
ครับ
ไม่เกินนี้เลยประมาณไม่เกินหกคนอะประมาณเนี้ย เขาก็ควงหญิงแล้วเขาก็เดินผ่านเราเลยนะ เราก็เตรียมจะเล่น
แหวกเลยนะพี่
เราจะเล่นเราเตรียมเลยเตรียมขวดเตรียมอะไรจะเล่นปุ๊บหมอผีก็พูดมาเฮ้ยอย่าพึ่ง เดี๋ยวไปเล่นในงานคือถ้าเล่นตรงนี้กลัวตำรวจจะจับหรืออะไรอะไรอันนี้เราไม่รู้เพราะว่าเราไปคอนเสิร์ตแรกรุ่นพี่สั่งเราต้องหยุด พอเราหยุดปุ๊บแต่ตอนนั้นอ่ะปีสองแล้ว อ่ะแต่เป็นคอนเสิร์ตแรกที่ได้ไป
อ๋อ
เราก็ ชักแถว สองแถวหน้าก็คือเป็นห้องเดียวกันหมดเลยช่างไฟฟ้าพวกเราพวกเต้พวกเป๊กพวกไอ้พอสคือห้องเดียวกันหมดเลยก็คือชักแถวไปแถวหน้าข้างหลังก็จะเป็นพวกข้ามปีหนึ่งแล้วก็พวกปีหนึ่งตามหลังมา แล้วก็มีหมอผีอยู่ในท้าย พอเราเดินเข้าไปเนี่ยรถเมล์มาจอดขวางกันนี้ใช่ป่ะแล้วก็จะมีห้องน้ำ พอเราเดินเข้าไปปุ๊บเขาโผล่มาเลย
พอผมพอพอพอตั๊บพูดเนี่ยผมนึกออกเลยว่ารถเมล์มันจอดยังไง
ใช่
รถเมล์
เขาจอดสลับกันไว้
สลับกันไปอ่ะ
อินโผล่มาปึ้ง
เออ
เราก็ชะงักแล้ว ชะงักเสร็จปุ๊บ หยิบขวดเฟี้ยงเข้าไปใส่เข้าไปหนึ่ง
ครับ
หลังจากนั้นเขาเฟี้ยงมาเหมือนหาผลเลย เฟี้ยงเฟี้ยงเฟี้ยงมาเสร็จแล้วเขาชักปืนมา ชักปืนมาแต่ยังไม่ยิงนะชักปืนมาปุ๊บเราหันไปข้างหลังเนี่ย ตอนนี้เหลือประมาณสิบคน ที่เหลือข้างหลังวิ่งหมดแล้วเพราะว่าเพราะว่าขวดเนี่ยเยอะมากเยอะจริงๆเสร็จแล้ว คนที่ถือมีดอ่ะเขาก็ลากมีดออกมาจากห้องน้ำพอเราเห็นปุ๊บเราก็หันหลังกลับมาวิ่งช่วงนั้นเราออกจากโรงพยาบาลมาขาไม่ค่อยดี
ครับ
แต่จังหวะที่เราวิ่งกลับไปเนี่ยเราไปวิ่งอยู่กลางกลุ่มแล้ว ตับแอะเนี่ยวิ่งอยู่เบียดเบียดเบียดกันเลยกับแอะวิ่งอยู่เบียดเบียดกันเลยแต่ด้วยความที่รุ่นน้องคนหนึ่งเขาวิ่งขัดขาเรา
นั่นไงว่า
อ่า
อ๋อ
แล้วจะถามพี่
ว่า
อ๋อรถขาเนี่ยที่โรงพยาบาล
อยู่
ใช่
นะนะ
วิ่งขัดขาเราปุ๊บเราล้มล้มล้มท่านี้นะไม่ใช่ล้มแบบมีท่านะล้ม
ครับ อ่า
อ่าฮะ
แบบนี้เลย
ครับ
ครับ
เสร็จปุ๊บเขาลากมานะมีดเป็นมีดแหนบรถยาวประมาณ
โอ้โ
โอ
เนี้ย
ห้
ใช่เขายกฟันเราทีแรกปึ้งแล้วก็ยกฟันเราทีสองจังหวะที่จะยกฟันเราทีสองอะพี่กบรุ่นศูนย์สี่อะ เขาเห็นนะเขาวิ่งสวนเข้ามาแล้วลากเราขึ้นไป
ครับ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเขาลากแต่แรงเขาลากแรงขึ้นไปมากลากปุ๊บแล้วเราก็วิ่งต่อได้ พอเราวิ่งต่อไปปุ๊บเราก็ไปอยู่จึ๊กเขาไม่มาแล้วเขาก็ย้อนกลับเข้าไป
เขาเขาเขาฉากไปละเขาได้ละเขาฉากละ
ใช่ ปึ้งไอเราก็เฮ้ยไปลงตัวลงตัวเดี๋ยวกลับเล่นแม่งเลยอะไรอย่างเงี้ยคุยกับเพื่อนนะรุ่นข้างหน้าว่าเออเพื่อนบอกเฮ้ยอย่าพึ่งเราก็เฮียแค่หัวแตกแต่ว่าผม
อ่า
ผมติดมือมา
ผมติดมือ <laughs> ครับครับครับ
ไอ้ป๊อสก็เดินมาบอกเฮ้ยตั้มอย่าพึ่งไปไหน ก็แหวกหัวมา เฮ้ยเฮียสมองจะไหลแล้ว
อืม
ซึ่งเราบ้างตัวชาช็อตไปหมดเลยเราขยับตัวไม่ได้แล้วตอนนั้นคือเราคิดว่าเฮ้ยหนักหนัก
ครับ ตอนแรกนึกว่าเห็นแล้วว่าเป็นมีด
พี่
คือ
พี่พี่ไม่รู้เหรอตอนโดนฟัน
เออ
ไม่รู้
มันชาหรือเปล่า
มันชา
ไม่รู้สึกอะไรเลย
มันเหมือนโดนไม้ตีธรรมดาปกติปึ๊บเหมือนโดนอะไรมาโดนอย่างเงี้ยใช่ไหม
คือจะบอกว่าไม่ เชื่อไหมว่าไม่รู้สึกจริงๆ
อ่า
คือไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะเพราะวิ่งแล้วล้มแบบเราล้มขมำอ่ะแล้วเหมือนเราล้มขมำแล้วแบบ
ครับ ครับปักปัก
อาจจะโดนอะไรเราก็ไม่รู้คือตอนนั้นไม่รู้สึกจริง
อ่าครับ
เหตุการณ์มันเร็วพี่
ๆมันเร็วมาก
มันเร็วมากมันเร็วมาก
เสร็จแล้ว ด้วยความที่เพื่อนรักกันรักมากเฮ้ยไปไปโรงพยาบาลก่อนผลักผลักไปให้คนนึงไอ้กามไอ้กามช่างยนต์น่ะ
ครับ
มันก็เดินเข้ามาบอกตั้งไปเดี๋ยวไปโรงพยาบาลกู ก็ให้ถอดช็อปแล้วช็อปโปะหัว
ครับ
เดินที่แท็กซี่แล้วก็ไปโรงพยาบาล ครับ
กี่เข็มพี่
จำได้ไหม
คือมันลึกถึงกะโหลกกะโหลกเนี่ยร้าว
อืม ครับ
ร้าวนะแต่ไม่ได้แตกแต่หมอเขาลงเห็นว่ามันไม่ไม่จำเป็นที่จะต้อง
ไปเย็บถึงที่อะไร
อะไรมากอ่าก็คือเอาแค่ตรงนี้พอ
ต้องต้องอธิบายก่อนมีดที่ฟันพี่มันไม่ใช่มีดธรรมดา
ก็ ใช่
แหนบรถเนี่ยมีความเหนียว
มันมีความเหนียว
เหนียวแล้วหนักผมเคยมีอยู่มันหนักแล้วเหนียวแล้วมันมันมีดสมมติอย่างเจอมีดมีดด้วยกันเนี่ยมีดด้วยกันหนักอะ
อ่า คือ อืม
แล้วพอมันหนักเสร็จแรงแรงที่มันกระทำกับหัวพี่มันจะหนักขึ้นกับมีดธรรมดากว่าแรง
แต่เราไม่รู้แต่ตอนที่โดนไม่รู้สึกจริงๆนะไม่รู้สึกอะไรเลยแต่พอเลือดไหลอ่ะเราเริ่มรู้สึกตอนขึ้นรถแท็กซี่มาเนี่ย
ครับ
คือเราจะหลับเรื่องเพื่อนที่แบบว่ากลัวเราหลับแล้วก็ตบหัวเราเป็นแผลนี่แหละปุ๊บเราก็
ครับ
อ๋อ
เฮ้ยเหี้ยกูเจ็บแล้วเนี่ย มึงอย่าหลับมึงอย่าหลับมึงอย่าหลับพูดแต่อยู่อย่างเงี้ยมึงอย่าหลับมึงอย่าหลับเออเราก็นั่งรถไปเราก็ไม่รู้ถึงถึงถึงตอนไหนเราก็ไม่รู้เราเราเพลียแล้ว
ครับ
ครับ
เราเสียเลือดเยอะ
ครับ
พอถึงปุ๊บก็มีคนมาเอาเราเข้าไป
จับได้ไหมพี่คนที่กระทำพี่
ไม่ได้ครับคือตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะหนึ่งกล้องวงจรปิดไม่มีสองไม่รู้จะไปแจ้งความใครแล้วเราไม่รู้จัก
ไม่รู้เป็นใคร ครับ
ครับ
แต่มารู้ทีหลังว่าคือคนที่ชื่อยม
อ๋
อ่าก็คือเราไป
อ๋อ
อ
ถามในเพจพันคาวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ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 
เขาก็พูดออกมาแซวกันเล่นในเพจพันคาวอะไรอย่างเงี้ยแต่คือ
ครับ
อ๋อ
เราไม่ได้คิดอะไรแต่ตอนที่ไปถามเนี่ยด้วย
แต่แต่คุณยง
เจอเจอเจอคนดังฟัน
ความที่
เจอคนดังฟัน
ซะด้วย
ด้วยด้วยด้วยความที่ว่า เราไปถามด้วยเราไม่รู้อะไรเลยใช่ป่ะเขาก็จะป้องกันบอกว่ามึงมาถามเอาอะไร
อ่า อ่าฮะครับใช่
มึงจะเอาคดีความเหรอมึงไปแจ้งความมาเหรออะไรเงี้ยแต่จิตใจเราไม่ได้คิดอย่างนั้น
ไม่ได้คิดอ่า
เราคิดแค่ว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งกูก็อยากรู้เหี้ยใครฟันกูวะแค่นั้นเอง
จริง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 มันก็ไม่
แค่ก็แค่นั้นเองแต่คือว่าเรื่องมันผ่านไปแล้วไง
ใช่ครับเราไม่ได้มาติดใจอะไรแล้วไง
มารู้อีกทีก็คือสิบกว่าปีมาแล้วอะคือมารู้ทีหลังใช่
อืมมันนานมากแล้วไง
มันนานมากแล้ว
ก็ถือว่าปล่อยปล่อยกันไปแล้วสรุปที่เย็บกี่เข็มนะครับ
ใช่ เจ็ดเข็มครับ
เจ็ดเข็มโอ้เจ็ดเข็มแบบนึกถึงตลกนี่ไม่ธรรมดานะ
เจ็ดเข็ม ใช่ จังหวะที่ไปโรงพยาบาลเนี่ยไอเราก็ นอนเล่นนอนรอรอรอที่จะเย็บแผล
อ่าต่อต่อ
ก็มีโรงเรียนนึงเขาก็ร้องโอดโอยไปเลยเข็นเตียงมา มาข้าง
ครับ
เราก็ไม่รู้เรียนอะไรเราก็ไม่ได้ใส่ใจพอเพื่อนเขาวิ่งตามเข้ามาเห็นช็อปดำเราก็รู้แล้วเราก็หลับไป
ครับ
คือเราคิดว่าเดี๋ยวเขาต้องแบบมองมองมาแล้วเจอเราอะไรเงี้ยเราแกล้งหลับไป
อ่า
จริงๆเขาก็เดินมาจริงๆเดินมาวิ่งสวนกันเรา
โอ
แต่
้
แต่ถือว่าเราก็ไม่ได้อะไรเราก็ตะโกนโวยวายเรียกพยาบาลอ่าแล้วเขาก็พอเขามาอะไรเขาก็โวยวาย ย้ายโรงพยาบาลลูกเขาอะอะไรบอกว่าเจ็บหนักอะเหมือนที่นี่ไม่ยอมทำอะไรแต่ราชวิถีเขาไม่ยอมทำอะไรจริงๆนะ
ครับ หรอครับ
คือไปถึงเนี่ยเขาอาจจะแบบว่า
อืม
คือรอดูอาการก่อนหรืออะไรเราไม่รู้ไง
ครับ
เอ็กซเรย์หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอสักพักนึงเขาก็จะทำให้อะไรเงี้ยแต่ก็นานอยู่นะประมาณเกือบสองชั่วโมงอะ แต่ก็ห้ามห้ามแผลแล้วอะไรแล้ว
อืม ครับ
ประมาณนี้ก็คือเป็นเรื่องฝังใจ
อ่า
คือจะจำได้จนวันตายเลย
<laughs> ก็ถือว่าเป็นการฝากกันไปนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วคุณยงเขาทุกวันนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วนานแล้วเขาก็ได้ชดใช้ในสิ่งที่อะไรที่เกิดขึ้นกับเขาแล้ว
ครับ ผมถามพี่หน่อยเอาเนี่ยณพศเนี่ยเนี่ยปีหกสามพี่แค้นเขาไหม
ไม่ไม่คือไม่แค้นตั้งแต่ พี่ไปคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตหนึ่งช็อปชัดช็อปที่เมืองทองเจอนะ
อ่าฮะอ่าอ่า เหรอครับอืม
ไม่ใช่ไม่เจอ เขาอยู่ข้างๆเลยก็อยู่กับพวกปุ๋ยพวกศูนย์เก้านะอยู่อยู่อยู่เออแหละอยู่ที่เราไปนะที่ไหนนู่นกันนะอยู่กับพวกหนึ่งอยู่กัน ปุ๋ยอ่ะรุ่นน้องโดยที่รู้ว่าเราเคยโดนฟันเอาไหมพี่เอาคืนไหมเขาบอกโอ้ มาสนุกไม่เอาแล้วพอเชื่อไหมออกมาซื้อเบียร์ข้างนอกเจอกัน เขาก็ไปยืนซื้อเบียร์เขาไอ้น้องเอาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยคือ
ครับ ครับ
มันกลายเป็นเรื่อง
มันกลายเป็นเรื่องที่แบบว่า
ปกติแล้วเป็นการเป็นเรื่องที่ว่าไม่จำเป็นต้องตีกันแล้ว
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ตั้งแต่ช็อปชัดช็อปเราไม่มีตีเลยนะ
ครับ
งานนั้นก็ไม่ได้มีตีก็คือเที่ยวก็ต่างคนต่างกลับเหมือนกับเที่ยวคอนเสิร์ตที่โตแล้วอ่ะอ่าก็
ครับ
ครับ
จะเป็นประมาณนั้น
ครับ
จบกันไป
ครับ
จบกันไปครับ
ใช่
แล้วก็มาต่อพี่ครับอ่าตอนเรียนมีเรื่องประทับใจไหมครับพี่
ก็ ในตอนนั้นผมก็ตามดูดุสิตอยู่ เหมือนว่าได้ไปคอนเสิร์ตครับกับกับเพื่อนแถวบ้านซึ่งเขาเรียนดุสิต
ครับ
ก็ไปเจ็ดสีคอนเสิร์ต
อ๋อ
ครับก็ไปยืนดูว่า เนี่ยเนี่ยโรงเรียนที่เรียนอยู่อะไรเงี้ยเขาเขาก็เข้าไปทักทายกับเพื่อนเขาอะไรเงี้ย
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
ก็เห็นเขาก็ด่ากันไปกันมาครับยืน ที่ในงานเจ็ดสีเนี่ยมันจะเป็นล็อก
ถูกครับถูกครับใช่ครับ
ตอนนั้นรู้สึกว่าจะใกล้กับ สนามหลวง แล้วก็มีมีบางนาอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
บางนาเพียบเลย
เราบางนาเขาจะยึดอยู่
ก็มีพี่พี่กนก
ของเขา
พี่กนกเนี่ยเป็นเป็นเป็นญาติเป็นลูกพี่ลูกน้อง
ลูกพี่น้องกันครับ
แล้วก็ แล้วก็ดูว่าเออก็แต่งตัวเฟี้ยวดีนะอะไรเงี้ยแต่ทำไมหน้าโรงเรียนอื่นถึงได้แก่
โอ้เราว่าเราใสๆเลยว่างั้นเนี่ย
ใช่ครับใช่
เลย
แล้วก็
เมื่อก่อนเขาเรียนหลายโรงเรียนเลยพี่
ครับผมมันมันมันครั้งปีอะไรเงี้ย
ใช่สมัยนี้ไม่ค่อยมีแล้ว
ก็ในช่วงผมเนี่ยมันก็เป็นยุคของพวกคอนเสิร์ตปีคอนเสิร์ตครับ
ครับ
ก็จะมีนั่นเจ็ดสีแล้วก็ ที่แฟชั่นไอแลนด์มีเมอร์รี่คิง
ครับ
แล้วก็โลกโลกดนตรีนี่เออผมลืมถามไปอย่างมีไปบ้างครับโลกดนตรี
แทบจะไม่ไป
ไม่ไป
ไม่ไปเลย
อ๋อรถเมล์ไม่ไปแต่จะมามันเป็นไอ้เมอร์รี่คิงแทน
ในในใน
ไม่ไปเลย
ใน ในยุคของของของพวกผมเนี่ย เมอร์เอ่อ โลกดนตรีเนี่ยไม่ได้ไปแต่อาจจะมีรุ่นพี่ที่เขาเคยคุยว่าไปฟังการซ้อม แล้วก็มี อะไรกันนะในในในยูทูบที่เขาลงนะครับ
เคยเห็นได้ยินอยู่
เป็นพี่ที่เขาเรียนดุสิตแล้วก็ไปเข้าบูต่อ
อ๋อ
ที่เขาทำช่องเหมือนกันนะที่นั้นนะ
ผมผมขอสอบถามนิดนึงได้ไหมอันนี้ผมคาใจมากเลยนะตั้งแต่เด็กแล้วผมก็ดูใน YouTube อ่ะ โลกดนตรีอ่ะทำไมเขาห้ามยืนเต้นพี่มันบังคนข้างหลังอะพี่เขานั่งใช่ไหม
ค่อนข้างจะ
นั่งอยู่เนี้ย
ค่อนข้างจะเกี่ยว
ด้วยด้วยความที่คนจัดรายการมากกว่าเขาจะไม่ให้
คอนเซ็ปต์เขา
ใช่
ถ้าลุกเขาตี
แน่นอน
ยืนเต้นเขาตี
ต้อง
ใช่ไหมพี่ผมเห็นเขานั่งกันอยู่เนี้ย
ใช่แต่แค่นั้นแค่นั่ง
ไม่ว่าจะหินเหล็กไฟยันพุ่มพวง
เหมือน
เขาก็นั่งเต้นกัน
เหมือนเราไปดูหนังกลางแปลงอ่ะเสือวาง
มีแบบปีนต้นไม้เลยนะปีนต้นไม้ดูข้างนอก
อ่าใช่มี
ไม่ได้ออก
<laughs> ส่วนตัวผมผมก็ไม่เคยไปโลกดนตรี
ไม่เคยไปเลยไม่เคยไป
เพราะว่าผมก็เคยเห็นว่า เขานั่งนั่งดูกันอ่ะมันเลยไม่รู้สึกสนุกไง
เขา ผมว่าคนดูก็อยากจะลุกขึ้นนี่แหละ
ใช่
แต่มารู้ว่าจะมีเหมือนเจ้าหน้าที่ใส่เสื้อยืดคอโปโลสีเขียวเนี่ยเอ่อจะเข้ามาแล้วก็จะนั่ง
ครับ อ๋อครับ
มันก็เลย มันก็ดีนะมันก็ไม่ได้ตีกันในคอนเสิร์ต
ดูไม่วุ่นวาย
ครับ
เรื่องของน้อง
แต่เจ็ดสีที่ดูวุ่นวายมาก
โอ้โหสนุกมากครับคอนเสิร์ตสีสนุกมาก